ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาล ตอนที่ 10 ศาสนาพราหมณ์ยุคอุปนิษัท เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมภาพจะขอนำพาทุกท่าน เดินทางสู่ยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณ พบกับศาสนาพราหมณ์ยุคอุปนิษัท การปฏิวัติแห่งปัญญา และกำเนิดแห่งสังสารวัฏ เพื่อพิจารณาถึงจุดหักเห ที่ได้วางรากฐานทางปรัชญา ให้แก่ทุกศาสนาที่จะถือกำเนิดขึ้นในดินแดนภารตะ กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ช่วงเวลาประมาณ 800 ปี จนถึง 200 ปีก่อนคริสตกาล เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นหลังศาสนาพราหมณ์ยุคพระเวท ได้หยั่งรากลึกมานานหลายร้อยปี ณ เวลานี้ สังคมอินเดียได้พัฒนาไปสู่ความซับซ้อน เกิดนครรัฐและอาณาจักรขนาดใหญ่ขึ้น อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดการปฏิวัติทางคิดครั้งนี้ คำตอบคือ มันเกิดจากความไม่พึงพอใจต่อศาสนารูปแบบเดิม ปราชญ์และนักคิดกลุ่มหนึ่งเริ่มตั้งคำถามว่า การประกอบพิธีบูชายัญอันซับซ้อนและสิ้นเปลืองนั้น คือหนทางสู่ความจริงสูงสุดจริงหรือ พวกเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับโลกทัศน์ที่มุ่งหวังเพียงพรจากทวยเทพ แล้วหันมาแสวงหาคำตอบสำหรับคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้น อะไรคือความจริงสูงสุด อะไรคือแก่นแท้ของตัวเรา และเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างไร นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดการย้ายสมรภูมิ จากการแสวงหาภายนอกมาสู่การสำรวจภายใน การแสวงหาครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดวรรณกรรมเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งที่เรียกว่าคัมภีร์อุปนิษัท ซึ่งแปลว่าการเข้าไปนั่งใกล้ อันหมายถึงการที่ศิษย์เข้าไปนั่งใกล้ครู เพื่อรับฟังคำสอนอันเป็นความลับ คัมภีร์เหล่านี้ได้นำเสนอแนวคิดใหม่ที่ปฏิวัติโลกทัศน์เดิมโดยสิ้นเชิง 1. จากเทพเจ้าสู่พรหมัน แนวคิดเรื่องเทพเจ้าหลายองค์ได้ถูกตีความใหม่ โดยชี้ว่าเทพเจ้าเหล่านั้นเป็นเพียงการสำแดงภาคต่างๆของพรหมัน อันเป็นความจริงสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว เป็นพลังงานสากล เป็นจิตวิญญาณแห่งจักรวาลที่ไร้รูป ไร้คุณลักษณะ และเป็นบ่อเกิดของทุกสรรพสิ่ง 2. การค้นพบอาตมัน เหล่าปราชญ์ได้ค้นพบว่า ภายในส่วนลึกที่สุดของมนุษย์ทุกคน ก็มีแก่นแท้ที่อมตะอยู่เช่นกัน นั่นคืออาตมัน หรือดวงวิญญาณปัจเจก และสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาได้ค้นพบก็คือ อาตมันนั้นคือสิ่งเดียวกับพรหมัน เรามิได้แยกออกจากความจริงสูงสุด เราคือส่วนหนึ่งของมัน แต่ถูกบดบังไว้ด้วยอวิชชา คือความไม่รู้ 3. กำเนิดแห่งกรรมและสังสารวัฏ และที่สำคัญที่สุด แนวคิดเรื่องกรรมและสังสารวัฏได้ถูกสถาปนาขึ้นอย่างเป็นระบบในยุคนี้เอง กรรมคือการกระทำที่มิใช่เป็นเพียงเหตุให้ได้รับพรหรือคำสาปจากเทพเจ้าอีกต่อไป หากแต่เป็นกฎแห่งเหตุและผลที่เป็นสากลและยุติธรรม ทุกการกระทำย่อมส่งผล และผลของกรรมนี้เองที่ได้ถักทอเป็นโซ่ตรวน ผูกมัดอาตมันให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏไปในภพภูมิต่างๆ อย่างไม่สิ้นสุด การเกิดแก่เจ็บตาย จึงมิใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หากแต่เป็นวงจรที่น่าหวาดหวั่น ปรัชญาแห่งยุคอุปนิษัทนี้ ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยที่ทรงพลังที่สุด ที่ได้กำหนดภูมิทัศน์ทางจิตวิญญาณของอินเดียทั้งหมด มันได้เปลี่ยนเป้าหมายสูงสุดของชีวิต จากการแสวงหาความรุ่งเรืองในโลกนี้ มาสู่การแสวงหาโมกษะ หรือความหลุดพ้นออกจากวงล้อแห่งสังสารวัฏ และได้วางปัญหาและคำศัพท์ที่เป็นดั่งกระดานหมากรุก ให้แก่ศาสดาและนักปราชญ์รุ่นหลัง ที่จะต้องเข้ามาเดินหมากและเสนอทางออกของตนเอง ในขณะที่เหล่าพราหมณ์ปราชญ์กำลังขบคิดถึงปรัชญาอันลึกซึ้งนี้ ณ ดินแดนที่ห่างไกลในยุโรปเหนือ ชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่ง ก็กำลังสร้างสรรค์โลกทัศน์ของตน ที่ผูกพันอยู่กับผืนป่า เวทมนต์ และโลกอีกมิติหนึ่ง ในตอนต่อไป เราจะเดินทางสู่ดินแดนแห่งนักบวชดรูอิดและเหล่านักรบไวกิ้ง เพื่อสำรวจศาสนาของชาวเคลต์และนอร์สในยุคเริ่มต้น เราจะไปค้นหาว่า ในขณะที่อารยธรรมใหญ่กำลังสร้างปรัชญา ชนเผ่าโบราณในยุโรปมีความเชื่อต่อเทพเจ้าและโลกวิญญาณอย่างไร ณ ช่วงเวลาประมาณ 800 ปีก่อนคริสตกาล ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร